มีคนบอกว่าเขาไม่อินแล้วค่ะครูไม่ตกใจนะถ้าเวลาใครบอกว่าเขาบล็อกหนูไปแล้วเขาไม่อินเขาไปมีมือที่สามเขายังครูมองว่ามันเป็นเคสที่เป็นปกติครับ ปัญหาก็ มีไว้ เป่าๆนิดหน่อยแล้วก็ทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมครับนะไม่ใช่โอ้มันคุณไปมองว่ามันเป็นเรื่องโอ้ยนะเขาโพสเขาโอ้ยกินหรูอยู่ดีนะตอนนี้เขากำลังกินปลาซาบะเขากำลังกินปลาแซลมอนนะตอนนี้เขากำลังกินนั่นกินนี่เขามีความสุขเขาเปิดตัวกับครอบครัวของเขาแล้วต่างๆโอ้ยนะชีวิตหนูต้องเศร้า ชีวิตของคุณก็จะเริ่มต่ำลงเรื่อยๆครับคุณก็เริ่มดาวลงเรื่อยๆคุณก็เริ่มหมดพลังชีวิตครับ คุณก็ไม่รู้ครับว่าเขามีความสุขกันจริงหรือไม่แต่คุณก็นั่งจินตนาการ ด้วยความคิดลบๆของเราเองครับ คุณไม่แคร์เลยครับว่าใครจะเปิดตัวยังไงเขาจะบล็อกยังไงต่างๆเพราะทุกอย่างมีทางแก้หมดครับ นะครับครูมองว่ามันเป็นปกติครับ